สวัสดีค่ะ ศูนย์วิปัสสนาท่าช้าง จังหวัดจันทบุรี ขอเสนอธรรมะประจำวัน โดยพระวชิรญาโณ
ครับวันนี้ก็ มาพูดธรรมะเหมือนเดิมจ้ะ เมื่อวานนะจ๊ะก่อนจะมาพูดธรรมะนั้นน่ะมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเลยจ้ะมีเหตุการณ์ สนุกต่างๆมากมายเลย ก็ ตอนเช้า เมื่อคืนนะเมื่อวานเลยจ้ะต้องบอกว่าทั้งวันเลยต้องบอกทั้งวันทั้งคืน แต่ตอนกลางวันนะจ๊ะฝนก็โปรยปลายลงมานะโปรยปลายลงมาก็รู้สึกแหละจ้ะแต่ก็ไม่ได้เยอะจ้ะไม่ได้หนักนะช่วงกลางวันนะจ๊ะ แต่ตอนช่วงเย็นหรือตอนค่ำคืนผ่านไปนี่แหละฝนตกหนักมากอะจ้ะหนักจนน้ำเนี่ย จะท่วมเลยจ้ะ ทางศูนย์เรานั้นน่าจะมีบันไดทางยาวนั่นแหละจ้ะตอนนี้ได้ท่วมถึงทางยาวแล้ว ก็ปิ่มๆมาจ้ะถ้าวันเนี้ย ตกค่อนข้างจะทั้งวันอีกอะยังไงโอกาสที่ท่วมก็จะมีสูงจ้ะแต่อาตมาก็ได้เคลื่อนย้ายมาอยู่ข้างบนแล้ว แต่ก็ดูท่าไม่ดีตั้งนานแล้วจ้ะก็ได้ขนของแล้วจ้ะไปอยู่ในที่ที่สมควรอยู่ของเขานั่นแหละ แล้วก็ ต้องอนุโมทนาบุญกับโยมที่เป็นเจ้าภาพจ้ะได้ส่งโทรศัพท์นะเพื่อมาให้อาตมาได้แสดงธรรมนั้นนะเพราะว่าอาตมาจะเหมือนผีไม่มีหลุมจ้ะยืมโทรศัพท์โยมเขาไปเรื่อยเลยจ้ะที่กับการอัดแสดงธรรมนั้นนะจ้ะโยมก็คงจะ สงสารพระมั้งจ้ะก็เลย ได้เป็นเจ้าภาพเอาโทรศัพท์มาให้เอาอัดเสียงคลิปเสียงนะจ๊ะธรรมะได้เผยแผ่ไปสู่โยมต่างๆก็ถือว่า เป็นบุญใหญ่เลยจ้ะเพราะว่าได้จุดประกายแสงสว่างให้ทุกคนน่ะได้เหมือนโคมประทีปจ้ะได้ต่อแสงสว่างโชติช่วงไปให้สว่างไสวไปทั่วทุกทิศทั่วทุกทางอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วก็พอได้มาจากอาตมาก็ตลกนะวันนี้อาตมาก็จะมาพูดเรื่องอินทรีย์สังวรสำรวมศีลเนี่ยแหละ อาตมาเห็นแวบแรกอะจ้ะโทรศัพท์เขาสวยอะนะแล้วข้างหลังอะ เขาเรียกว่าข้างหลังอะมันเป็นสีลุ้ง มันเป็นสีลุ้งอาตมาก็ แต่จริงๆอาจารย์จิตมันเกิดดับเร็วมากเลยอาตมาเปล่งอุทานเลยนะว่าโอ้ยหลังลุ้งด้วย แล้วโยมพี่หยกก็เตือนสติว่าหลวงพี่หลวงพี่เป็นแค่เวทนาอาตมาก็ขำ ทีนี้อาตมาก็มาย้อนว่าก่อนที่อาตมาจะมาพูดว่าโอ้ยหลังลุ้งอย่างเงี้ย หมายความว่ายังไงอาตมาก็ย้อนไปจ้ะว่า เพราะว่าเห็นไหมเห็นโทรศัพท์อะจ้ะตัวสัญญาเนี่ยที่ชื่อว่านึกได้แล้วเนี่ยมันขุดแรงขึ้นมาเลยนะมันขุดแรงนะเพราะว่าอาตมามีของแต่งรถอย่างเงี้ยมันเป็นเขาเรียกว่า สิ่งที่วัยรุ่นใฝ่ฝันเลยจ้ะเขาเรียกว่าเบาะ ยี่ห้อบายจ้ะหลังลุงนี่แหละ จะเป็นที่ต้องตาต้องใจของวัยรุ่นมากเลยถ้าใครมีครอบครองนี่เท่มากอะจะสุดมากเลยแล้วพอทีเนี้ย มันก็เหมือนดูดซับถึง ถูกดึงดูดไว้ค่อนข้างจะหนักพอสมควรจ้ะพอดึงดูดใช่ไหมมันก็ รู้สึกว่าชอบสิ่งนี้มากเลยจ้ะแล้วพอเห็นมันก็เอ้ยขึ้นมาอย่างเงี้ยเลยจ้ะโยม อาตมาก็แล้วอาตมาก็ได้ครอบครองไว้นะ โดยที่แบบปีนึงนะจ๊ะด้วยแลกค่าแรงค่าเหงื่อเลยนะเพื่อที่จะมาซื้อเบาะคู่นี้จ้ะเป็นค่อนข้างราคาจะสูงมากเลย นั่นแหละอาตมาพอจำได้ใช่ไหมจ๊ะนึกได้เลยนึกได้แรงมากเลยว่าโอ้โหเบาะเขาเรียกว่าเบาะยี่ห้อบายหลังลุงหรือหลังวีนัสก็ได้จ้ะเรียกหลังวีนัส นั่นแหละจ้ะพอมันก็รู้สึกดีมันชอบอยู่แล้วอะ แต่ทีเนี้ยมันเต่งอุทานแรงเลยว่าโอ้ยหลังลุงด้วยไปใหญ่เลยจ้ะโยมเท่ากับว่าอาตมานั้นน่ะไม่ได้เป็นผู้อินทรีย์สังวรสำรวมศีลนั่นแหละ วันนี้ก็จะมาพูดภาคต่อจากที่อาตมาได้มีธรรมะ ไปขั้นใน2เรื่อง2วันนะจ๊ะวันนี้ก็จะมาต่อเรื่องอินทรีย์สังวรศีลให้จบอ่ะจ๊ะ ก็จะมียกตัวอย่างอ่ะจ๊ะโดย2หัวข้อเรื่องวันนี้แหละโดยในเรื่อง2เรื่องก็คือ ในเรื่องแรกนั่นน่ะคือเป็นชื่อว่าพระนันทภิกขุจ้ะ เวขอท่านได้เป็นผู้ชื่อว่าเป็นผู้สำรวมสังวรในทวารทั้ง6นั่นแหละ เวลาท่านนะจ๊ะจะได้ดำเนินเดินทางไปทางไหนนั้นน่ะไม่ว่าจะแลเหลียวไปทางทิศเหนือเหลียวซ้ายแลขวานั้นน่ะจะเป็นผู้ สังวรสำรวมในอินทรีย์ทวารทั้ง6อยู่เสมอจ้ะ แล้วท่านน่ะก็เปรียบได้ว่าเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะเลยนะจ๊ะเมื่อเวลาที่ได้เหลียวแลนั้นน่ะไม่ว่าจะทำอะไรจ้ะจะมี การสังวรสำรวมในอินทรีย์ทวารทั้งหลายนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายจ้ะแม้กระทั่งใจก็จะเป็นผู้สำวรนะ แล้วพระพุทธเจ้าอ่ะท่านก็เปรียบแบบว่า สิ่งที่เราได้สำวรนั้นน่ะ ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นอินทรีย์สังวรทวารนะจ๊ะ ก็เปรียบเหมือนดังดุจนาข้าวอะจ๊ะเมื่อมีการล้อมรั้วแล้วอย่างเงี้ย ก็ไม่สามารถให้มีโจรหรือมีสิ่งต่างๆเข้ามาปล้นเข้ามาทำอันตรายได้หรือแม้เปรียบกับบ้านเรือนนะจ๊ะถ้ามี ประตูหรือสิ่งต่างๆที่มันปกป้องแข็งแรงเนี่ย โจรนะก็ไม่สามารถเข้ามาปล้นทรัพย์สินต่างๆในเรือนได้เพราะว่าเราเป็นผู้สำรวมระวังอยู่ตลอดเวลา และพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า เมื่อใดที่เรือนนั้นน่ะมุงไว้ด้วยดีแล้ว น้ำนั้นน่ะก็ไม่รั่วรด ไปยังในเรือนที่มุงได้ฉันใด เปรียบเสมือนราคะ ผู้ที่เปรียบเสมือนประมาณว่าราคะจะไม่สามารถรั่วรดบุคคลที่ ศึกษาปฏิบัติอ่ะ ก็ไม่สามารถให้ราคะเข้าไปยังจิตใจของบุคคลที่ปฏิบัติและสำรวมอินทรีย์ได้ฉันนั้นจ้ะ ก็แล้วเขาก็บอกว่าการที่จะสำเร็จอินทรีย์สังวรนั้นน่ะต้องเป็นผู้มีสติจ้ะ ถึงจะสำเร็จแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าการที่มีประตูสตินั้นน่ะก็คือประตูสติก็คือประตูบานสตินั่นแหละที่ ก็จะไม่ให้สามารถสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเข้ามาลดหลั่งภายในจิตใจได้ เพราะว่า มันน่ากลัวจะโยมเวลาเหมือนโยมเผลอไผลหลงไหลอะไรจ้ะก็ส่วนมากจะเกิดทางไหนจ้ะทางตา หูจมูกลิ้นกายใจแล้วเนี่ยแต่พอเมื่อเรามีสติใช่ไหมจ๊ะรู้ว่ากำลังเกิดทางไหนอ่ะ เราก็รู้ ว่ากำลังเกิดทางไหน แล้วเราก็มีวิชาอีกคือเราก็มีขันธ์นั่นแหละเราก็ไม่หลงไหลเผลอไผลไปกับสิ่งเหล่านั้นน่ะแทนที่เวลาเวทนาจ้ะเขาเกิดแบบหยาบๆที่รุนแรงนะเขาเกิดไปเลยปุ๊บ อ้าวเราโมโหแล้วเราคิดจะไปกระทำร้ายคนนู้นคนนั้นคนนี้แล้วแต่ทีเนี้ยเรามีประตูบานสติแล้วก็มีขันธ์นะจ๊ะมีการกำหนดพิจารณาขันธ์นั่นแหละ การสังวรอินทรีย์สำรวมนั้นน่ะก็คือการยิงขันธ์นั่นแหละแบบภาษาวัยรุ่นง่ายๆนะแต่ภาษาพระคือการสำรวมสังวรอินทรีย์ศีลนั่นแหละ พอเรายิงขันธ์ใช่ไหมจ๊ะยิงขันธ์แล้วก็กำหนดพิจารณาแนบประกบไปด้วยเลยพอเรารู้สึกแล้วว่าอุ๊ย ทำไมถึงเรารู้สึกเราจะไปทำร้ายเขานะแล้วเราก็ไปย้อนมายืนมองตัวเองอาจจะว่าอ๋อเพราะว่า มีสัญญาตัวดูดซับไปแบบนี้นะตอนห่วงนั้นนะจ๊ะที่ย้อนไปอ๋อเขาก็ทำไม่ดีกับเราเราเลยต้องเก็บไว้เป็นแบบนี้พอมีสัญญาจะ แล้วเขาทำงานควบคู่กับเวทนาเนาะพอมีเวทนาก็รู้สึกแรงเลยพอแรงก็ทำให้คิดค่อนข้างจะคิดแรงก็เป็นไปด้วยกระบวนการของจิตนั่นแหละ พอเราได้มาพิจารณาว่าต้นกำเนิดมันเกิดมาจากไหนอย่างเงี้ยแสดงว่าอยู่ๆอ่ะ มันจะเกิดทางตาหูจมูกไหมหรือว่าเกิดทางใจก็คือธรรมอารมณ์นั่นแหละถ้าอยู่ๆแล้วมันลอยขึ้นมาจ้ะนึกขึ้นมารุนแรงนะแสดงว่าอุ๊ยเกิดจากธรรมอารมณ์และ ธรรมอารมณ์นั้นนะเขาก็คือบอกว่าไม่เกี่ยวกับตาหูจมูกลิ้นกายนั่นแหละ ก็ถือว่าได้เป็นผู้มีสติจ้ะแทนที่จะปล่อยจิตใจอ่ะไหลไปกับห้วงเวทนาหรือความคิดปรุงแต่งที่มันไม่ดีใช่ไหมจ๊ะพอมีประตูบานสตินั่นแหละแล้วก็มีวิชาด้วยอ่ะทีเนี้ยเขาเรียกว่าจะไม่ทำให้อภิชาและโทมนัสครอบงำจิตใจของผู้นั้นได้ แล้วก็มาอีกเรื่องอะจ๊ะโยมก็เคยจะได้ยินได้ฟังกันแล้วจ้ะเรื่องของสุนัขจิ้งจอกอะจ๊ะสุนัขจิ้งจอกกับเต่า มีอยู่วันหนึ่งอาจารย์สุนัขจิ้งจอกอ่ะก็ได้เที่ยวออกหากินนั่นแหละไปในยามเย็นก็ได้ออกหากินในยามริมน้ำนั่นแหละยาม เย็นๆ แล้วเต่าอาจารย์ก็ได้เห็นสุนัขจิ้งจอกแต่ไกลเลยนะเลยรีบหดทวารทั้งต่างอาจารย์ก็คืออวัยวะห้าทางก็คือทางหัวจะหนึ่งแล้วก็แขนขา ทั้งสี่อาจารย์ก็ได้หดตัวลงนะ ทีเนี้ย สุนัขจิ้งจอกอ่ะก็เดินมาแล้วก็เห็น แล้วก็จ้องมองเต่าอยู่แบบนั้นแหละแล้วก็บอกว่าถ้าเต่าอ่ะไม่ว่าจะโผล่หัวหรือแขนขามานั้นน่ะ จะ กัดเต่าแล้วก็งับเอาเต่าอ่ะฟาดฟาดฟาดให้ตายแล้วก็กินเสียอะไรเงี้ยจ้ะ ด้วยความที่รอนิ่งอยู่นานนั่นแหละเต่าอ่ะก็ประคองได้ดีมากเลยจ้ะก็เท่ากับว่าเป็นผู้ สำรวมสังวรอินทรีย์ในทวารทั้งหกต่างๆนั่นแหละอันนี้เขาจะเปรียบเปยกันนะจ๊ะพุทธเจ้า ได้ยกตัวอย่างมาสอนกับพระภิกษุสงฆ์นั่นแหละ เต่าอ่ะก็อยู่แบบนั้นแหละจ้ะก็ไม่ได้หดหัวหรือหดขาออกมาจากกระดองเลยอยู่ในความปลอดภัยแบบนั้นเนี่ยทีนี้สุนัขจิ้งจอกก็เฝ้ารออยู่นานเลยจ้ะโยมเฝ้ารอเฝ้ารอจนสุดท้ายจ้ะ หมดความอาลัยสิ้นไปจากความตรงนั้นเองอ่ะจ้ะสุดท้ายก็ต้องหลีกหนีจากเต่าไปเองอ่ะจ้ะ เนี่ยแหละพระพุทธเจ้าอ่ะท่านก็เลยสั่งสอนภิกษุนั่นแหละ บอกว่าภิกษุทั้งหลายมารผู้ใจบาป อาจจะจ้องทาง ตาบ้าง เหมือนอาจจะได้ช่องอย่างเงี้ยจ้ะมารก็อาจจะได้ช่องทางตาบ้าง ทางหูบ้างทางจมูกบ้างทางลิ้นบ้าง ทางกายบ้างและทางใจบ้าง เมื่อภิกษุ เห็นรูปด้วยจักษุแล้วเป็นผู้สำรวม ในอินทรีย์ทั้งหลาย เป็นผู้ไม่ถือเอานิมิตไม่ถือเอาอนุพยัญชนะไปภิกษุผู้นั้นชื่อได้ว่าเป็นผู้สำรวมจักขุทรีย์ ภิกษุเมื่อได้ยินเสียงด้วยหู เมื่อได้กลิ่นด้วยจมูกเมื่อริมรสด้วยลิ้นเมื่อสัมผัสกายด้วยสิ่งต้องกาย เมื่อรู้แจ้งธรรมด้วยใจแล้วภิกษุเป็นผู้สำรวมในโสตินทรีย์ คานินทรีย์ชิวหินทรีย์กายินทรีย์และมนินทรีย์ ภิกษุเป็นผู้สำรวมทวารทั้งหกแล้ว จงเป็นชื่อผู้ชื่อว่า จะไม่ทำให้อกุศลธรรมเช่นอภิชฌาและโทมนัสไม่สามารถเข้ามาล่วลด ภายในจิตใจของภิกษุผู้นั้นได้ เปรียบเสมือนกับ สุนัขจิ้งจอกสุดท้ายแล้วก็ต้องหลีกหนีจากเต่าไปฉันนั้น เนื่องจากพระพุทธเจ้าท่านก็จะ สั่งสอนกับพระภิกษุแบบเนี้ยแต่จริงๆรายละเอียดมันเยอะกว่านี้นะจ๊ะโยมอาตมาจำไม่ได้จะเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าที่สะสวยเลยจ้ะแล้วก็ฟังแล้วแบบกินใจมากแต่เป็นค่อนข้างเป็นภาษาโบราณนะจ๊ะโยมแต่ก็ฟังแล้วก็จะรู้สึกชื่นฉ่ำหัวใจมากเลยอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วท่านแหละก็บอกแหละเห็นไหมจ๊ะว่าถ้าเราอ่ะเป็นผู้สำรวมสังวรในอินทรีย์นั่นแหละ เอาแบบง่ายๆจ้ะ ก็คือว่าถ้าเราอ่ะระหว่างวันนั่นแหละเราไม่ปล่อย เผลอไผลเลยเรามีการกำหนดมีสติอยู่ตลอดเวลามีการยิงขันบางทีถ้าจังหวะนั้นนะจ๊ะถ้ามีการทำงานหรือว่ามันมีความก่อเกี่ยวร้อนแรงของทางโลกหรือการที่เราไปปฏิบัติงานต่างๆอะจ๊ะอย่างน้อยเราก็มีประตูบานสติก็คือการกำหนดขันหรือยิงขันนั่นแหละเราก็ยิงขันว่า อันนี้ ตาเราเห็นรูปนะรูปขันธ์ทำหน้าที่ไม่ใช่เราไม่มีเราแต่ก็ต้องกระทำภายในใจนะจ๊ะโยมไม่งั้นเดี๋ยวว่าผู้ที่เขาไม่ได้เรียนรู้นั่นน่ะเขาจะหาว่าเราเป็นบ้าได้ว่าเราพูดภาษาอะไรก็ให้มีมนสิการนะจ๊ะก็คือการกระทำภายในใจนั่นแหละโยมก็กำหนดขันไปกำหนดขันไปแต่ถ้าระหว่างว่างเว้นนะจ๊ะที่เราไม่ได้พบปะกับคนมากมายเนี่ยเราก็พิจารณาหลายเรื่องเลยจ้ะว่า ดูว่าอันไหนขันไหนเด่นนะจ๊ะว่าอยู่ๆเนี่ยสมมุติว่าเรามีเวทนาความรู้สึกแรงเลยใช่ไหม เราก็มามองว่าอุ๊ย ทำไมถึงเวทนามัน ก่อนที่เราจะมารู้สึกแรงก่อนที่เราจะมารู้สึกหน้าง้ำหน้างอนั้นน่ะ มันเริ่มต้นมาจากไหนเห็นไหมเราก็ค่อยย้อนคลี่คลายไปจากว่าเวทนามันคืออะไรโอ้เวทนามันก็แค่เป็นความรู้สึกทุกข์เฉยๆมันก็สักแต่เป็นเวทนาไม่ว่าจะสุขไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าอุเบกขานั้นน่ะมันก็สักได้แค่ความรู้สึกเท่านั้นแหละ ที่เป็นจิตการกระทบกันนั่นแหละเมื่อมีผัสสะจึงมีเวทนาใช่ไหมจ๊ะเมื่อมีเวทนาจึงมีสัญญาเวทนาสังขารนั่นแหละแล้วเราก็มาดูว่าอ๋อการกระทบเนี่ยมันเกิดจากทางไหนล่ะ อาจจะเห็นเจ้านายจะโดนดุด่าเนี่ยเกิดทั้งทางตาได้ทางหูได้เนี่ยถ้าเราเป็นผู้มีการสำรวมสังวรในอินทรีย์นั้นนะจ๊ะก็ทำให้ความติดใจหรือโทสะหรือความหลงต่างๆจ้ะก็ไม่สามารถครอบงำของเราจิตใจได้ก็ที่เขาพระพุทธเจ้าเปรียบว่าเหมือนกับเรือนที่มุงด้วยดีแล้วจ้ะก็จะทำให้ราคะนั้นน่ะก็ไม่สามารถรั่วรดเข้าไปในจิตใจของผู้ที่กำหนดขันธ์หรือกำหนดกฎเกณฑ์สิ่งต่างๆได้ฉันนั้นแหละ ก็ได้เห็นเลยจ้ะว่าที่อาตมายื่นยกขึ้นมาเนี่ยในอินทรีย์สังวรศีลนั่นแหละ อาตมามองว่าเป็นสิ่งที่พีคที่สุดเลยนะจ๊ะโยม เพราะว่าเรื่องศีลน่ะโยมก็ต้องทำอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เรื่องการดำเนินชีวิตอ่ะมันต้องเป็นการปกติแบบนั้นจ้ะแล้วก็โยมก็อย่าเป็นผู้เผลอไผลหลงไหลในปัจจัยสี่นั่นแหละก็คือเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยจ้ะ แล้วก็อาหารการกินนั่นแหละก็ควรจะเสพโดยมีสติจ้ะว่าเรามีชีวิตไปเพียงเพื่อผ่านจ้ะไม่ใช่ว่าเป็นผู้เผลอไผลหลงไหลทำให้เราติดใจมากกว่าเดิม ทำให้เราไม่พึงพอใจแล้วก็หลงไปแบบเนี้ยถ้าเรามีการกำหนดกฎเกณฑ์มีการสำรวมสังวรในอินทรีย์ต่างๆนั่นแหละ ก็จะเป็นผู้ที่ชื่อว่าไม่มีสิ่งคั่งค้างหมักดองไม่มีกิเลสอาสวะต่างๆจ้ะที่มันสะสมเป็นสิ่งต่างๆที่ไม่ดีอ่ะก็คือสะสมบ่มเพาะในความไม่ดีอ่ะจ้ะพอเมื่อเรามี ประตูสตินั่นแหละ ก็ไม่สามารถให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ เข้ามารั่วรดภายในจิตใจเราได้ ก็เหมือนตัวอย่างที่อาตมาหยิบยกสองเรื่องขึ้นนะจ๊ะ พระนันทานั่นน่ะเห็นไหมไม่ว่าจะ เหลียวซ้ายแลขวาก็จะเป็นผู้สำรวมระวังอินทรีย์ตลอดเลยจ้ะแล้วก็ดุจเต่ากับสุนัขจิ้งจอกเนี่ยเห็นไหมสุนัขจิ้งจอกอ่ะก็ สุดท้ายก็ต้องหลีกหนีจากเต่าไปเองอะจ้ะเพราะทนไม่ไหว สุดท้ายเนี่ยมารใจบาปนั่นแหละก็จะอาศัยทางตาบ้าง ทางหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละแต่ถ้าเรามีวิชาแล้วก็มีการกำหนดมิสติอะจ้ะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ทำให้อกุศลธรรมนั่นแหละเช่นอภิชฌาโทมนัสก็ไม่สามารถเข้ามากัดกินใจเราได้ เปรียบดังเรื่องที่พระพุทธเจ้าได้หยิบยกขึ้นมานั่นแหละจ้ะวันนี้ก็พอสมควรแล้วจ้ะ ถ้าเรามีสติจ้ะเรา ระลึกรู้อยู่อ่ะแล้วก็ยิงขันนั่นแหละมันก็จะทำให้เราอ่ะ ระหว่างเราวันเราก็จะเป็นปกติแบบนั้นจ้ะก็ไม่เศร้าหมองเพราะว่าที่ชื่นชื่อว่าอินทรีย์สังวรศีลนั่นแหละอาตมาก็บอกแบบง่ายๆว่า สิ่งอะไรก็ได้จ้ะที่ทำให้ใจเราเป็นปกติอ่ะสิ่งนั้นก็คือสิ่งศีลหมดนั่นแหละจ้ะ นั่นแหละจ้ะวันนี้ก็ประมาณนี้จ้ะโยม จ้ะ ตั้งจิตตั้งใจกันนะจ๊ะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปันจันโทปนารโส ยะถามานิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนินจังวุนทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต